สวัสดีครับสเกลแปดแปดแปด Studio นะครับ วันนี้นะครับมารีวิววิธีการเปิด วี ที นะครับ Visual Technology ของ BIOS CPU AMD นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นโปรแกรมพวกที่เป็น Android Emulator นะครับ โปรแกรมจำลอง Android ต่างๆ ถ้าเปิดแล้วนะครับ จะทำให้ตัวโปรแกรมและเกมเนี่ย เล่นได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค เริ่มจากนะครับ รีสตาร์ทเครื่องนะครับ เมื่อรีสตาร์ทแล้วก็กดเข้า BIOS นะครับ โอเค เมื่อเข้ามาในส่วนของ BIOS แล้วนะครับ ก็ โอเคครับผมสำหรับ CPU AMD นะครับ ก็มาที่ BIOS นะครับ ของ Gigabyte นะครับ ก็เข้ามาที่ Advanced CPU Setting นะครับ เราไปที่ เอส วี เอ็ม Mode นะครับ เอส วี เอ็ม Mode มัน disable อยู่นะครับ ก็ ติ๊กให้เป็น enable นะครับ หลังจากนั้นก็ save นะครับ แล้วก็ exit หลังจากนั้นมาลองเข้าโปรแกรมดูนะครับ โอเคนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะไม่แจ้งเตือนแล้วนะครับ ว่าเรายังไม่ได้เปิด ทีนี้เราก็สามารถเล่นเกมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ได้ด้วยความรวดเร็วทั้ง พับจี ทั้งอะไรก็อาการกระตุกก็แทบจะไม่มีเลยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู การ์ดจอท่านด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ